สวัสดีครับผมชาญยุทธ Channel ครับผมมื้อนี้มาเฮ็ดเมนูครับผม หมกเขียดครับผม หมกเขียดอีโมครับผม นี่ครับผม ไก่เขียดอีโมมาครับผมเอาสิหมกใส่ นี่ครับผม ใส่ปีครับผม เครื่องก็จะเป็นนี่นะครับ ตอนบ้านเลยครับ ใบมะกรูดพริกแห้งครับผมตะไคร้ครับผม ไผ่ตูครับ เป็นหอมแดงครับผมแล้วเป็นกระเทียมครับผม อ่ะแต่หมกแซ่บๆนะครับผมจะสับก่อนครับ หมกใส่ใบตองหอมๆครับผม อ่ะครับผมสับก่อนครับ นี่ครับ หน่อยครับผม สับละเอียดเลยครับ เขียดโมมีแต่ไข่เลยครับผมบางตัวไข่ครับ ไข่เต็มท้องครับบางตัว ไข่สงสัยไข่ล้อฝนครับผม ฝนยังบ่ตกเลยครับ โอเคครับผมละเอียดดีครับ ครับใส่ถ้วย ครับ สับลงน้ำเลยครับ สูตรแบบบ้านๆครับผมง่ายๆเลยครับ ต้องยังมากมายครับผม ง่ายสบายๆครับผม แซ่บๆผมคิดว่าแซ่บแซ่บครับผม สูตรผมเองครับผม แช่ไปก่อนครับ จะเป็นเครื่องตำครับผม จะเป็นตะไคร้ครับ ตะไคร้ ใส่เลยครับหั่นครับ โอเคครับ ตะไคร้ลงไปครับผม ตามด้วยพริกแห้งครับ เผ็ดเผ็ดจวดๆจังหน่อยครับ ใบมะกรูดครับผม ฉีกจังหน่อยครับ แบบบ้านๆเลยครับผม ชูรสครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ไรแซ่บไรครับผม บ่แซ่บไปหาหมอครับ ขาดบ่ได้ครับผมชูรส ไปครับผม ผม ลืมครับผม ใส่กระเทียมพร้อมเลยครับเพื่อจะได้ละเอียดพร้อมกันครับผม เดี๋ยวตำทีเดียวครับ รอตำแป๊บครับผม โอเคครับผม ใส่หอมแดงลงไปครับ โอเคครับผม แดกเรียบร้อยครับ แดกเรียบร้อยครับผม ใส่เขียดลงไปครับ เฉียบลงไปครับผมแล้วก็เป็นหัวปีครับผม ใส่หัวปีลงไปครับ ยัดใส่มือครับผม หัวปีลงเป็นเครื่องครับ เครื่องที่ตำไว้ครับผม ครับผม ตำเครื่องไว้ลงไปเลยครับ ครับผม เดี๋ยวมาปรุงเลยครับ เครื่องปรุงรสครับผมรสดีครับผม ใส่เล็กน้อยครับ ต้องหลายครับผมน้อยเดียว ปุ๊บ ขาดบ่ได้ครับผม นี่ครับผมน้ำปลาร้าครับผม หยอดลงไปจักน้อยครับ ผมพอให้มีกลิ่นครับ ปึ๊บ นี่ครับผม ผักตูครับผมไหลแมงลักครับผม เด็ดเลยครับ บานๆไปเลยครับผม ให้มีกลิ่นหอมครับ นี่ครับผม หอมเขียดแบบบ้านๆครับผม ง่ายๆครับผม แซ่บ แซ่บๆครับผม ผม ครับ ไม่ยากครับผม ใส่มือขันนะครับ ง่ายกว่าครับ นี่ครับมือลงเลยครับ เข้าเครื่องก็กันครับผม โอเคครับผม ได้ที่แล้วครับ ก่อนเลยครับ ก่อนละมกละมกเลยครับ นี่ครับประมาณสี่ห้าหมกครับผม ใหญ่ๆอย่างน้อย โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ทำห่อครับผม นี่ครับ สอง อืม นี่ ครับผม พร้อมห่อเลยครับ ผม ห่อบ่เป็นแบบนี้เลยครับผม ง่ายๆเลยครับ ครับผม นี่เห็ดเป็นคำไปแล้วครับผมเห็ดเป็นคำห่อไปแล้ว ใส่เลยครับ ปึ๊บ หยิบนี้ขึ้นครับผมปึ๊บ หยิบนี้ขึ้นครับปั๊บ ยกขึ้นสองข้างครับผมปึ๊บ ห่อแบบมั่วๆครับผม บ่เป็นปานใดครับผม อาจจะบ่สวยงามครับ นี่ครับผมจะประมาณนี้ มีไม้ขัดครับผม นี่ครับ ห่อห่อกินเองครับผมบ่ต้องซีเรียสครับผม บ่งามบ่สวยงามปานใดครับ นี่ครับ นี่ก็ตัดออก ครับผม จะประมาณนี้ครับ นี่ครับมั่วๆครับผม สูตรมั่วๆบ้านๆครับ ผมวางปั๊บนะครับ ใส่สองใบครับปั๊บ นี่ครับผม ตักเลยครับ ให้เก็บเป็นคำไว้แล้วครับผมเก็บเป็นห่อไว้เลย ปึ๊บ ครับผม นี่กันไปครับปั๊บปั๊บ นี่เข้ามาครับปึ๊บ นี่เข้าไปครับ พับออกเลยครับ นั่นมาครับปึ๊บ หัวครับ อ่ะหัวเลยครับ พอบ่เปลี่ยนน้ำครับผม ผมสวยงามโมมีเลยครับ ผมจะสองหมกครับ นะครับ ที่สาม ที่สามเขาวางเลยครับวางปั๊บ วางปุ๊บครับ วางปุ๊บ ประมาณนี้ครับปึ๊บ เข้าไปนี้ครับ นี่ครับอืมเนี่ย ตรงนี้ครับ นี่ครับ พับ ปึ๊บ ปึ๊บปะ ปึ๊บครับเอา หมัวบ่หมัวครับผม หมัวครับ พอบ่เป็นแบบนี้ครับผม เอาง่ายๆเลยครับ นี่ครับ ใส่แล้วครับผม ปึ๊บ หมกต่อไปครับ สองหมก ต้องเลือดไหลอยู่ เอาใหญ่เลยนะ นี่ นี่ไปไง ปั๊บ นะครับ ครับ ตองใหญ่แล้ว มาปุ๊บนี่ครับ เข้าไปนี่ครับ กบเข้าไปปุ๊บ นั่นบอก ปุ๊บ ครับผม เอา หมัวแล้วครับผมเอา หมัวแน่นอนครับ หมัวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ผมมีความสวยงามเลยครับ เป็นศิลปะเลยครับผม เอา ขัดไปครับผมพอได้อยู่ครับ นะครับผม ลอง ปั๊บ พอบ่เปลี่ยนครับผม พอได้นี่นะครับ ห่อพอมันอยู่เอาแล้วครับ พอได้เฮ็ดขายครับเฮ็ดกินครับเฮ็ดกินเอง เอา นี่ ครับผมไป สุดท้ายครับผม กล่องหน่อยวะ นี่ครับปึ๊บไป อ๋อปั๊บเอานะครับถูกบ่ ปึ๊บ ครับปั๊บ แล้วก็ห่อปุ๊บ นะครับผม พอมันอยู่ครับผม เลย อืม ห่อหมก ห่อหมกเขียดครับผม สวยงามครับ นะครับผม โอ้ย ครับผม ใส่หม้อกันเลยครับ หน้าตา ห่อหมก มุนเอเล่ครับผมห่อบ่มีความศิลปะเลยครับ เอาง่ายๆสบาย ครับผม นะครับผม ใส่หม้อกันเลยครับ มาครับผม ใส่หม้อกันเลยครับ หม้อกำลังได้ที่เลยครับ ไปครับอืม ตึง ไปครับ ตึ๊บ ครับผมหาหมกครับผม หาหมก ผิดนะครับผม เดี๋ยวมารอรุ่นครับผม ปุ๊บ สุกแล้วครับผม เอ้ยหอมเลยครับ หอมเลยครับ อืม แต่เบื้องหน้าตาครับผม หอนครับหอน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  สุกเลยครับ เบื้องหน้าตาครับผม เป็นจังได อืม เห็นบ่เห็นบ่ครับอย่า อืมฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่ครับผม หน้าตา เขียดครับผม แซ่บๆนำกันครับผม นี่ครับผมหน้าตา ไปครับผมแซ่บๆนำกันเลยครับ มาครับผม ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับ มาครับ หมกหมูฮ้อนๆครับผม มาครับผม กินขาหม้อ อู้ฮ้อน อ่ะชิมขาหม้อเลยครับ โอ้ยฮ้อน ฮ้อนครับฮ้อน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  กินขาหม้อกินยากครับผม นี่ครับผม อืม อืม นี่ครับผม อืมฮ้อน แซ่บครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผม ครับผม สุดยอดครับ หมกเขียดครับผม ใส่หัวปลีครับผม สูตรมั่วๆบ้านๆนะครับผม โอเคครับผม แซ่บๆนำกันครับ